ผู้ปฏิบัติได้ ผู้ทำได้ นั่นนะ พระอาจารย์บอกตรงๆ ตั้งแต่อาจารย์เป็นนักปฏิบัติมา ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เพื่อนฝูงมิตรสหายสิ่งรอบข้าง ถ้าใครไม่มีเหตุผล กล้ามาคุยกับอาจารย์ได้หรือเปล่าล่ะ นี่ มันต้องเข้าใจให้ชัด แม้แต่เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเหตุผลไม่มีไม่กล้า นี่แหละมันต้องได้อย่างนี้ ไม่ใช่เอาแต่เรื่องไร้สาระ เอาเรื่องมีทุกข์ตัณหามาพูดมาคุยมาเจ้าแง่เจ้างอนกันไม่ได้หยุดได้หย่อน นี่ ก็แสดงว่าธรรมะเรายังไม่ถึง บุญเรายังไม่ถึง ถ้าบุญเราถึงแล้ว โอ้โห เจอแม่ แม่ไม่กล้าคุย เพราะเหตุผลของแม่ไม่พอ เจอพ่อ พ่อไม่คุย เพราะเหตุผลของพ่อไม่พอ พี่เจอน้องเจอพี่ ถ้าเหตุผลไม่พอ เขาจะไม่กล้ามาคุยเรา นี่ ถ้าคนถึงธรรมะ มันจะชนะอธรรมได้จริงๆ นี่แหละ เรียกว่าธรรมะย่อมชนะอธรรม ระหว่างชนะไม่ได้ โอ้โห ก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับ ยอมแก้ไข ยอมปฏิบัติ แล้วก็เพียรสะสมบารมีอย่างไม่ย่อท้อ นะ หมั่นฝึกขันติ หมั่นฝึกวิริยะ นั่น ในของข้อ วันนี้พ่อแม่ไม่มีเหตุผล เราก็หมั่นฝึกสติ ฝึกศีล สมาธิ ปัญญา นั่น เอาจิตไปอยู่กับเจริญศีล สมาธิ ปัญญา จิตตวิปัสสนากรรมฐานให้หนัก นั่น ไม่เอาจิตไปจับเรื่องพ่อ เรื่องแม่ เรื่องพี่ เรื่องน้องที่มันเป็นปัญหา เมื่อจิตมันไม่จับ จิตมันวาง เราก็พ้นทุกข์ ขณะนั้นใครทุกข์ล่ะ ถ้าจิตเราไปเป็นปัญหากับน้อง ไปเป็นปัญหากับแม่ ไปเป็นปัญหากับพ่อ ถ้าจิตเราวาง จิตเราก็เป็นสุข ถ้าจิตเราไม่วาง จิตเราก็เป็นทุกข์ ถ้าเราวางแล้วจิตเราเป็นสุข ทุกข์ไปอยู่ไหน ก็อยู่กับคนที่เขาไม่วาง เออ นั่น เห็นไหม ฉะนั้นแล้ว เขาแบกหนักเข้า เดี๋ยวเขาก็ตายเอง หมดแรงเอง โอ้ ไม่ต้องไปวุ่นมันให้ลำบาก นี่ เหตุเราไม่ถึงธรรมะ ถึงได้วุ่น เราก็ติดอยู่กับกองทุกข์ กองกิเลส กองตัณหา อุปาทาน เกาะกินกายกินใจ หาศีลไม่เจอ หาสมาธิปัญญาไม่เจอ เออ เจอเหมือนกัน เจอไปอยู่กับดาวหมด ไปอยู่กับเดือนหมด โอ้ จะไปหาดาวไปไม่ได้ จะไปหาเดือนไปไม่ได้ ได้แต่แหงนดูแต่เดือนดาว โอ้ เห็นไหม แหงนดูไม่พอ กรรมทุกข์กิเลสตัณหามันดึงเอา มันทึงเอา เงามัจจุราช